โอ้โหตัวโคตรใหญ่ ไซส์นี้ห้าโลนะครับ วันนี้เราจะเผา
อโรมา อ่ามันไปเลย
ตัวใหญ่มาก
ไม่พอเนี่ย ถุงหนึ่งได้ถุงละด้านนะเอา ตีไปเลย แผ่นด้านหนึ่งก็คือเกลือถุงนึงอ่ะตีไป แน่นอน อันนี้ยังไม่ได้โปะหางมัน เราพร้อมแล้ว
โอ้ สุกแล้ว
ทานกันเลยนะครับ
เขาสุกแล้ว มันหนึ่งเขาสุกแล้ว
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายด้วยนะ ขอถ่ายรูปก่อนแป๊บนึง
โอ้
โอ้ ว้าว
ไซส์สี่
อร่อยจังเลยฮะ
อืม สุกไหม
มันต้องสุกแล้วแหละ
โอ้
เฮ้ยเกียร์ เกียร์อย่าหล่นใส่นะ
อืม
โอ้ มันแข็งว่ะตอง อนุญาตทิ่ม
ดูทุลักทุเลจัง
อ่าเดี๋ยวเกลือ
เฮ้ยสุกสุกสุก
เดี๋ยวเกลือมันหล่นใส่ อุ้ยหอมว่ะ
โอ้
ว้าย
โอ้
เนื้อจะหลุดมาไหม โอ้ย แห้งสุกจนแห้งตรง
อืม
เนื้อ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 อย่าหลุดเนื้ออย่าหลุด
โอ้ โอ้ย โอ้ ปกติเขาไม่เอามาย่างมาเผากันนะ
โอ้ย
ตัวใหญ่ขนาดเนี้ย
แกะเนื้อทำเอง
โอ้โหโอเค เนื้อแบบเหลืองนะ มันเหลืองเพราะไฟปะ
เนื้อมันขาวอยู่นะอืม
ขาวอยู่ขาวอยู่ เนี่ยโอ้โห
ขออนุญาตขูดเนื้อลงนะครับ
โอ้โหตัวผู้หรือตัวเมียเนี่ย
อันนี้ตัวนี้กระเทย ตัวนี้ไม่มีลูกอุ้ยเออเปิดต้อง
โอเค
ค่อยว่ากันเดี๋ยว